ตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีนะคะได้นำกำลังตำรวจชุดสืบสวน ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์ชิงทรัพย์ในธนาคาร เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังเหตุอาชญากรรมในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาของวันนี้ พันตำรวจโทจำลองบำรุงศิลป์รองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์ชิงทรัพย์ในธนาคาร เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังเหตุอาชญากรรมในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรีโดยกำหนดใช้สถานที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดจันทบุรี เป็นสถานที่ในการซ้อมแผนครั้งนี้ พร้อมกับได้บูรณาการการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมกับรปภ.ของธนาคาร และพนักงานเจ้าหน้าที่ในการติดตามตัวคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุโดยสถานการณ์กำหนดให้มีคนร้ายแต่งกายมิดชิดพร้อมอาวุธบุกเข้ามาบริเวณเคาน์เตอร์ ก่อนข่มขู่เจ้าหน้าที่ของธนาคารให้ส่งเงินให้ โดยคนร้ายได้ถืออาวุธปืนเพื่อข่มขู่อยู่ตลอดเวลา ก่อนทำการหลบหนีไป จากนั้นจึงได้แจ้งไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีเพื่อประสานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วน เพื่อตรวจสอบรูปพรรณสันฐานคนร้ายจากเจ้าหน้าที่ธนาคาร และภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนที่กระจายกำลังและวิทยุสกัดจับยานพาหนะต้องสงสัย ที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีตามเส้นทางทั่วเขตตัวเมืองจันทบุรี พันตำรวจโทจำลองบำรุงศิลป์รองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีเปิดเผยว่าการฝึกซ้อมแผนชิงทรัพย์ในธนาคารครั้งนี้ ถือเป็นการป้องปรามและเฝ้าระวังเหตุปัญหาอาชญากรรมในเขตตัวเมืองจันทบุรี โดยเฉพาะธนาคารร้านทองที่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพหรือคนร้ายพุ่งเป้าไปมากที่สุด แม้ว่าจะมีรปภ.ประจำอยู่ก็ตาม ซึ่งในการลงมือแต่ละครั้งส่วนหนึ่งจะสามารถได้ของกลางหรือไม่ได้ของกลางไปก็ตาม แต่ถือเป็นการลงมือในเขตชุมชนที่มีผู้คน ซึ่งการซ้อมแผนในครั้งนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ และรปภ.ของธนาคาร ในการประสานงานขั้นตอนระหว่างการเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ เพื่อให้ได้พยานหลักฐานมากที่สุด และนำมาสู่การเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดค่ะ